สวัสดีครับทุกคน วันนี้คือฮานอยมาฝากนะครับนี่คือฮานอยนะครับฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้วิ่งรูดไปดูที่5 2 3เด้อเด่น5กับ2รอง3เนาะ จับคู่มี2 6 6 3 3 7 7 4 5 2 4 8 8 5 5 9 9 0 2 5 3 2 4 8 6 5 3 9 7แล้วก็2 3เนาะ3ตัวตรงตัดเล่นก็มี5 2 3แล้ว5 4 3ฟันขาดไปเลยเนาะจะไปตัดเล่นเป็น2ตัว3ตัวก็ได้นะนี่คือฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้คือฮานอยมาฝากนะครับ ตัวเด่นตัวไหนก็คือตัววงกลมให้เนาะวงกลมให้ตัวไหนก็คือเด่นตัวนั้นเนาะครับผมวิ่งรูดเด่นก็มี5กับ2เนาะรอง3เนาะโอเคฮานอยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับแคปหน้าจอเอาเลยครับแคปหน้าจอเอาเลยวันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิมก็ขอพรปู่นั้นนะโอเคครับผมสำหรับฮานอยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะรีบไปลงให้ไม่ทันเนาะโอเคครับผมสำหรับฮานอยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนรวยๆถูกหวยฮานอยทุกวันนะครับ